สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet นะครับจากวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ก็แจกทุกวันนะ <laughs> ก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม ใครที่พลาดไปก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้เลย การแจก Wallet ไม่ต้องซีเรียสนะ อันนี้พี่ก็พูดตลอดว่ามันเหมือนเป็นการพูดคุยประจำวันกันมากกว่า ใครได้ก็ถือว่าเป็นน้ำใจละกัน แต่ถ้าไม่ได้ก็ ถ้าสนใจกิจกรรมนี้ก็มาในวันถัดไปละกันนะคะ ลงคลิปแจก Wallet ทุกวันนะ เวลา 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่ม ส่วนการแจกของเราในวันนี้ก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 21 นาฬิกา 4 นาที ใครดูจบแล้วมารอที่คอมเมนต์ได้เลย การแจก Wallet ในครั้งต่อไปขึ้นอยู่กับคลิปนี้ คนดูเยอะแจกเยอะ คนดูน้อยแจกน้อย แจกตามกำลัง แจกตามกำลังทรัพย์ที่มี แล้วก็แจกตามยอดคนดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงละกัน กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ